เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับ สอนโดย SOONTHON PHIMSEN เอกฝากเงิน 100,000 บาทกับธนาคารแห่งหนึ่ง โดยธนาคารคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุก 6 เดือน เมื่อฝากครบ 10 ปี เขาพบว่ามีเงินในบัญชีประมาณ 148,595 บาทนะครับ จงหาอัตราดอกเบี้ยต่อปีที่ธนาคารกำหนดนะ ถ้าอัตราดอกเบี้ยคงที่ตลอดระยะเวลาที่ฝากเงินนะครับ ก็ข้อนี้ทำยังไงนะ ให้คำนวณอัตราดอกเบี้ยนะ ก็คือเอาเงินไปฝาก 100,000นะ ณ ปัจจุบันเอาเงินไปฝาก 100,000 ในอนาคตข้างหน้าถ้าครบ 10 ปีเนี่ยจะมีดอกเบี้ยทบต้นนะ จะกลายเป็น 148,595 บาท ถามว่าการเกิดอะไรล่ะ มูลค่าในอนาคตในอีก 10 ปีข้างหน้าในลักษณะเนี้ยนะ แสดงว่ามีดอกเบี้ยทบต้นในอัตราร้อยละเท่าไหร่ อันนี้ให้หามานะครับ ก็วิธีการคำนวณนะ ก็ง่ายๆนะ ใช้สูตรการคำนวณดอกเบี้ยทบต้นก็ได้นะ เงินรวมเท่ากับอะไรล่ะ 1 บวกด้วย r ส่วน k ยกกำลัง kn อะไรพวกนี้หรือจะใช้สูตรนี้ก็ได้สูตรมูลค่าอนาคตนะเงินในอนาคตอีก 10 ปีข้างหน้าก็คือ S นะคำนวณได้จากเงินณปัจจุบันก็คือเงินต้นนะครับเอาสูตรก่อนดีกว่านะเอาสูตรก่อน S เท่ากับ P นะครับ แล้วก็ 1 บวก R ส่วน K ยกกำลัง Kn เอาสูตรอย่างนี้ก่อนนะครับอันนี้จากสูตรนี้นะ ทีนี้เราก็แทนค่า S P คืออะไร P ก็คือเงินต้นนะปัจจุบันนะอันนี้คือ P R โจทย์ให้หา K คืออะไร K ก็คือว่าดูว่า 1 ปีเขาทบดอกเบี้ยกี่ครั้งนะ อันนี้ 1 ปีทบทุก 6 เดือน แสดงว่า 1 ปีทบ 2 ครั้งนะ1 ปีทบ 2 ครั้งก็แสดงว่า K เป็น 2นะ ก็แทน K เป็น 2 P แทนด้วยแสน K R R อัตราดอกเบี้ยโจทย์ให้หา K ก็แทนด้วย 2 ยกกำลัง K ก็แทนด้วย 2 N คืออะไร N ก็คือจำนวนปีครบ 10 ปีก็แทนค่าในสูตรแก้สมการหา R แค่นี้จบนะครับ N ก็แทนด้วย 10แทนด้วย 10 อย่างนี้นะครับ แล้วก็ S เนี่ยก็ต้องแทนด้วย 148595 นะอันนี้เงินในอนาคตนะแทน S ด้วย 148595 นะครับ S ก็คือมูลค่าในอนาคตที่เราจะได้ นะในอีก 10 ปีข้างหน้า นะครับก็คือเงินต้นที่ทบดอกเบี้ยเรียบร้อยแล้วก็จะเป็น 140,000 นะครับ เงินในอนาคตนะ แล้วก็จัดการ คิดเลขออกมานะ1บวก r ส่วน2 2คูณ10ก็กำลัง20จากนั้นเราก็จัดการคิดเลขเอา 100,000 มาหาร ก็เท่ากับ1กำลัง20คิดเลขออกมาก็จะได้เป็น 1.48595 นะ 148,595 หารแสนก็ได้ 1.48595 นะครับเท่ากับ1บวก r ส่วน2กำลัง20ทีนี้กำจัดกำลัง20ตัวนี้ทำไงครับเราก็เอากรณอันดับที่20ครอบเข้าไปทั้ง2ด้าน นะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า1บวก r ส่วน2ถ้าไม่มีกำลัง20นะก็จะเท่ากับกรณอันดับที่20ของ 1.48595 กรณอันดับที่20ต้องเครื่องคิดเลขครับเราก็ พึ่งเครื่องคิดเลขนิดนึงนะไปกดเครื่องคิดเลขออกมานะครับก็จะได้ ตัวเลขที่จะได้มันจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวกด กดออกมานะมันจะได้เป็น48595มันจะได้เป็น 1.02 ครับ นะอันนี้ก็จะได้ประมาณ 1.02 โดยประมาณนะ 1.02 อันนี้ก็จะเป็น1บวก r ส่วน2 อันนี้มันก็จะโดยประมาณนะครับ ทีนี้ก็จะได้ว่า r ส่วน 2 เราก็ย้ายไป นะมันก็จะได้เป็น ประมาณก็เป็น 1.02 ลบ 1เขียนเป็นเท่ากับไปแล้วนะเท่ากับไป r ส่วน 2 ก็เป็น 1.02 ลบ 1 ก็ 0.02 นะย้าย 2 ไปคูณ r ก็ได้เป็น 0.02 คูณ 2 ก็จะได้ r ประมาณเท่าไหร่ 0.04 นั่นเองนะครับย้าย 2 ไปคูณ นะ เพราะฉะนั้นก็ตอบว่าดอกเบี้ยโดยประมาณก็ประมาณ 0.0 ไอ้นี่อัตราดอกเบี้ยถ้าเราทำเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นเปอร์เซ็นต์ก็เอาคูณ100นะครับก็ เท่ากับเท่าไหร่ 4% นะเอา100คูณเข้าไป 0.04 คูณ 100 นะก็ประมาณ 4% ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์นะก็ 4% งั้นเราก็ตอบได้ว่าอัตราดอกเบี้ยโดยประมาณนะก็คือ 4% นั่นเอง นะครับ ตอบ อัตรา ดอกเบี้ย นะประมาณ 4% นะครับต่อปี โอเคนะก็ได้ประมาณนี้